ต้องบอกว่าเหรียญจเรน่ะที่เหรียญเป็นหมื่น
อืม
อ่า วิธีการดูง่ายๆเหมือนกับพระแดงกับพระดิษบล็อกตาไก่หรือบล็อกดาวกระจาย
มันเกิดจากอะไรครับ
คุณเห็นตรงจุดตรงกลางไหมผมจะบอกนะมีพระองค์หนึ่งเนี่ย บางคนไม่รู้คือไม่รู้นะ เป็นหมื่นนะครับ นะครับ
ความเหมาสุดคุ้มครับพี่อาทิตย์
ถาดเนี้ย ถาดเนี้ยผมซื้อมาสองหมื่นหกถาดเนี้ยใครเอาเอาสามหมื่น นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูพระถาดนี้กันถาดนี้ก็แจ๋วแหวว เนี่ย
ไอ้ทัดพี่จะดมขั้นด้วยนะ
ไม่เป็นไรเพราะเม็ดเม็ดเม็ดยาอยู่ไง เม็ดยาอยู่แต่ว่า
โอ้โหเยอะเลย
อ่า
นี่วะ
มันมีตะกร้าสองใบ กับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน คือปกโพปู่เจือไม่ได้แพงหรอกแต่ประเด็นคือว่าถ้าไม่เก็บมาหรือว่ามันหายไปไหนคือเวลาเวลาผมจำอะไรผมจะจำพระได้ไง ปู่เพิ่ม โอ้โหเหรียญจเรตำรวจ
อือหือเจ้าคุณนอเว้ย
ปู่เอี่ยม
สวัสดีอาจารย์โอวิสิทธิพันธ์
พอขายวายข้างนี่คือสวยแบบ
ปูเอี่ยมแสบแสบครับ โอ้โห
เหรียญสร้างชาติ อันนี้คือสวยแบบนี่แบงค์เลย ปู่นาคเนื้อแดง
อืม โอ้โห สบู่เลือดหายากพี่
หา
เนื้อสบู่เลือดหายากมาก
นี่ปู่นาคเนื้อแดงอันนี้น่าจะเป็น อ่า จอมสุรินทร์ป่ะ
โอ้โห
นี่
ปูหิน
มีอันหนึ่งที่ผมอันนี้พ่อเต้าวัดเกาะวังไสอ่ะไป
หินหมดละครั้ง
แบ่งปันกัน
อืม
นี่นะในนี้ด้วยนะ
ปูนาคเนื้อแดงเท่าไหร่
นี่ โอ้โหนี่ ไอ้โจรู้ไหมนี่ตะกรุดที่ไหน นี่
ป่วยเอาอีก
เขายืนยันว่าเนี่ยพ่อน้อยธรรมศาลา
ได้ ยุคนั้นแหละ
เนี่ยเนี่ยเจ้าของบอกเลยเนี่ยตะกรุดพ่อน้อยวัดธรรมศาลา
อืม
นะครับอ่ะมา
ราคาตะกรุดครับ
นี่เขายืนยันเลยว่าเนี่ยตะกรุดหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา
อือหือแบ่งไหมครับตะกรุด
โอ้โหพ่อน้อยนี่คุณไม่ต้องพูดถึงนะเสกตะกรุดเนี่ยให้ลอยขึ้นจากบาทแล้วเราสวิงช้อนใส่ย่ามนะ
โอ้ พ่อน้อยศิษย์เอกพ่อยิ้มอีกหนึ่งท่าน
แล้วสมบูรณ์ด้วยนะตะกรุดพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเส้นนี้
สมัยก่อนพระพ่อน้อยลองก่อนซื้อทุกองค์
แน่นอน
ของจริงมีพ่อน้อยนี่
นี่
ราคา
ตะกรุด หลวงพ่อน้อย
พี่บอลนครปฐมบอกใช่ครับ
ใช่ไหม
อ่า
นี่ตะกรุดหลวงพ่อน้อยโอ้โหประเมินค่าไม่ได้แน่
เท่าไหร่ครับพี่
นี่พ่อน้อยยิ่งเหนียวจริงนะผมจะบอกให้ เรื่องความเหนียวเรื่องความแคล้วคลาดดีที่สุดแม้หน้าเสือไม่องเป็นล้าน
ใช่
ใครอยากได้ตะกรุดพ่อน้อยมีเส้นเดียวนะ โหเส้นนี้ โหพ่อน้อยเด็ดจริงนะ
เด็ดจริง เด็ดจริงพี่ ราคา
นี่ แล้วสมบูรณ์ด้วย เอาสามพันห้า
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย สามพันห้าร้อย ครับพี่บอลนครปฐมบอกว่าไม่ได้เหนียวธรรมดาครับเหนียวมากลองกันมาแล้วโอ้ปิด สามพันห้าร้อย
โอ้อะ
พี่ครูจุ้ย
โอ้พี่กูจุยเส้นนี้
พี่คมสันไม่ทันนะครับรายการนี้พี่ครูจุ้ยได้ไป
ต้องบอกว่าพ่อน้อยนี่ที่ที่สุดแล้วของนครปฐม
เด็ดจริงพี่โอ้โห ปูเพิ่มเท่าไหร่ครับปูนาคเนื้อแดงเท่าไหร่
โอ้โหอันนี้ปูนาคเนื้อแดงนี่เด็ดเลย นี่หายากนะผม
แจกในพิธีอ่า พุทธาภิเษกปีสองสี่เก้าเก้าเลยอันนี้เด็กจริงนี่หายากมาก
นี่ หายากมากถ้าใครเล่นสายสมเด็จนะเนื้อสบู่เลือดเนี่ยเนื้อแดงเนี่ย โหนี่มีแต่ของหายากไง
แจกตอนในหลวงบวชอ่ะพูดง่ายๆหายากมากพี่อันนี้นิยม
โอ้โหเพื่อนๆค่อยแบงค์
ในสายเล่นเกือบหมื่นนะครับ
เอาว่าให้คุณเอาเนื้อขาวร้อยองค์ก็ไม่เท่าแดงองค์เดียว
อ่า
เจอขาวร้อยองค์ไม่เท่าเจอแดงองค์เดียวอะ
ราคาครับแบ่งเท่าไหร่ได้ครับพี่สักครู่ สนุกแหละวันนี้
นาทีเดียวด้วยเอา
นาทีเดียวปูนาคเนื้อแดงครับวางสบู่เลือด
นาทีเดียว
มาแล้วครับเปิดแรก สองพัน บาท มาที่ สามพัน บาทครับในชีวิตผมเคยเจอองค์เดียว
นี่ฮะ
มาก็เยอะเคยเจอองค์เดียวจริงๆหายากมาก มาที่ สามพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
วันแล้วเนื้อเขาเข้มข้นเนาะ
เข้มเข้มพี่ข้างในเป็นผงเลยนะ
เนี่ยมีผงนี่ไง
สิกมากอ่าคลาสสิกมาก มาที่ สามพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่
โอ้
สามพันห้าร้อย
ผมบอกเลยประเมินค่าไม่ได้เลยกับพระแบบนี้
อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ มีแบบนี้คมคนอื่นตาย อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สามพันแปดร้อย บาทแล้ว
ก็จริงไหมล่ะคุณเจอคุณซื้อขาวองค์ละสี่พันน่ะองค์ละสี่พันร้อยองค์อ่ะสี่แสนไม่เท่าแดงองค์เดียวนะ
มาที่ สี่พัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ผมอยากรู้มีชื่อใครใส่มาบ้าง
อยู่ที่พี่คมสัตว์อยู่ที่พี่มานะนะครับ สี่พัน บาท อยู่ที่พี่มานะนะครับราคาสุดท้าย
โอ้ต้องบอกว่าถ้าใครเก็บสายสมเด็จวัดระฆังก่อนปีสองพันห้าร้อยนะ
มา สี่พันสองร้อย บาทที่พี่พุทธามังกรครับสวัสดีพี่พุทธามังกรด้วย
โหต้องบอกแบบนี้เจอข่าวร้อยองค์ยังไม่เท่าแดงองค์เดียวอ่ะเก็บยังไงให้ชนะ
มา สี่พันสามร้อย ที่พี่ มานะมาที่ สี่พันสี่ร้อย ครับที่พี่พุทธามังกรปิดแล้วนะครับปิดที่พี่พุทธามังกรนะครับ สี่พันสี่ร้อย บาทโอ้โห เจ้าจอมสุรินทร์ใช้ของปูดุลไหมครับ
คืออะไรที่ผมไม่แน่ใจผมก็บอกว่าผมไม่แน่ใจ
หลังช้างไหมพี่
เนี่ยเพราะพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์จอมสุรินทร์อยู่แล้ว
อ๋อหนังบัวเหรอ
แต่เป็นเนื้อผง
ปูหินมาพี่ <laughs> มีโอกาสเป็นไปได้ ราคาเบามากๆ
อันนี้มีสองที่จอมสุรินทร์กับเพชรบุรี ที่ขายห้วยเสืออาจารย์ตุ้มวัดห้วยเสือ
อ๋อสิ่งเดียวกัน
อันนี้ต้องไปแยกที่เอาแต่แท้แน่พระบ้านนี่แท้แน่
ราคาราคา
ผมจะบอกนะมีพระองค์นึงเนี่ย บางคนไม่รู้คือไม่รู้นะ เป็นหมื่นนะครับ นี่
เท่าไร
อันนี้องค์เป็นหมื่นนะ
โอ้โห
ตะกรุดท่านก็หลักแสน
กุดทันก็หลักแสนนะครับ
นี่ตะกรุดท่านก็หลักแสนนะ อันนี้รูปเหมือนปั๊มท่านก็หลักหมื่น
หลวงพ่ออะไรครับพี่พี่
หลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันสระบุรีครับ
โอ้โห พ่อย้อยวัดอัมพวัน
นี่ต้นตอกก้นตอกย้อยหลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันสระบุรีครับ ผมจะบอกให้ตะกรุดท่านก็เป็นก้อนหลายหลายหมื่นถึงเป็นแสนนะ
ของดีเมืองกะลีปั๊บ
อ่านี่
โอ้โห
พ่อปูเอี่ยม
ปูเอี่ยมเท่าไหร่ครับพี่
นี่
คนทำเยอะมากปูเอี่ยม
อ้าวปูเอี่ยม เอาสามพัน
ฮะ
สามพัน
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสามพันครับเหรียญปูเอี่ยมปีหนึ่งห้าใช่ไหมพี่
อ่านี่หลังยันห้า
หลังยันห้าปีหนึ่งห้าเอาสามพัน ปิดแล้วตามด้วยสามพันครับพระดีพี่ดีใหญ่ พี่ พรปวเรศปิดสามพัน ราคาจะเล
นี่ ต้องบอกว่าเหรียญจเลน่ะที่เหรียญเป็นหมื่น
อื
อ่า
ม
วิธีการดูง่ายๆเหมือนกับพระแดงกับพระดิษ บล็อกตาไก่หรือบล็อกดาวกระจาย
เกิดจากอะไรครับ
คุณเห็นตรงจุดตรงกลางไหม
อืม
นี่จะมีรัศมีรอบๆเนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกตาไก่หรือบล็อกดาวกระจาย
อืม เกิดจากอะไรครับพี่
นี่ก็ในบล็อกเขาสิ
อืมตอนแกบอกใช่ไหม อ่าดำเดิมเลยครับพี่เจ้า
โหแล้วนี่ลุงลุงเลย
พี่ดูซิตบอกขอบคุณครับอาจารย์
ครับลุงลุงเลย
เท่าไหร่ อ้าว หนึ่งนาทีก็มาสิครับ
นี่เหรียญจเลเจ้าคุณนอเหรียญจเลถ้าคิดถึงเหรียญจเลประเทศในอันดับหนึ่งคือเจ้าคุณนอ
คือเจ้าคุณนอพี่
นี่ครับ เอาหนึ่งนาทีอ่ะไปแล้วแบบว่า เก๋เยอะมากเพราะเป็นพระโด่งดังแล้วบล็อกที่นิยมสุดก็คือบล็อกดาวกระจาย เนี่ยด้านหลังเนี่ย
สมัยก่อนแพงกว่าปกปูทิมสิบเท่าตัวครับเหรียญนี้
ถูกต้องครับ
มาแล้วครับเปิดแรก สองพัน บาทเวลาเดินแล้ว
โอ้ต้องบอกว่าเหรียญนี้
มาที่ สองพัน บาทครับเปิดแรกครับ มาที่ สี่พัน บาทแล้วนาทีเดียวเวลาเดินแล้ว มาที่ สี่พัน บาทมาที่ สี่พันสี่ร้อย มาที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ วันนี้แบ่งพันดีๆราคาเบาๆจริงๆ
โอ้แล้วนี่อันนี้ยอดนิยมบล็อกนิยมสุดไม่เจอแล้วนะนี่คือนกนิยมสุดของทะเล
อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ สี่พันเจ็ดร้อย มาที่ สี่พันแปดร้อย บาทแล้ว มาที่ สี่พันแปดร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
เหรียญทะเลบล็อกนิยม
เหรียญจาเลบล็อกนิยมนะครับพี่ๆมาที่ สี่พันแปดร้อย บาทแล้ว
ลุงดำเดิม
สมัยก่อนปู่ทิมถูกกว่าเป็นสิบเท่านะครับเหรียญนี้ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับเหรียญจเลตำรวจ
เฮ้ย
โอ้โห ผมหัดเล่นพระมาก็เห็นเหรียญนี้ลงหนังสือพระทุกเล่มนะครับ
ใครได้ไปดีใจด้วยนะ
ปิดแล้วนะครับ พี่สุภโชตนะครับ สี่พันแปดร้อย บาท ไม่เห็นเจ้าคุณนอนนานแล้วนะครับพี่ดูสิเจ้าวันนี้
โหแล้วบล็อกดาวกระจายด้วยจริงๆ
ราคานี้มีสิบเหรียญก็ต้องซื้อสิบเหรียญ
เหรียญสร้างชาติน้อยคือเอาว่านักเล่นพระยุคใหม่อ่ะไม่รู้จักเหรียญทะเลเพราะพระยอดนิยมเนี่ยเขาเก็บกันไปจนหมดแล้ว
อืม เท่าไหร่ครับพี่สร้างชาติสวยจัดเลย
สร้างชาติเหรียญนี้นี่คือต้องบอกว่าเซียนพระทั้งประเทศมาเล่นเหรียญสร้างชาติหมดแล้ว อันนี้คือเรื่องจริง
จริงดิเอามวลสารมั่ง
นี่ เอาเหรียญนี้
มากมาย
เอาแปดร้อย
ฮะโอ้โหเบามากเอาแปดร้อยครับเหรียญนี้ พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยแปดร้อย
นี่เหรียญนี้แปดร้อยครับ
แปดร้อยครับพี่พุทธามังกร ผมเคยเห็นดาวกระจายล้อมเม็ดไข่ปลากลมเลยครับอ่าโอ้ปิดกันมาเต็มเลยพี่
วายคางพอขาย
พี่จริงพี่โอ้ พี่ขายวาจาสิทธิ์โอ้โห
วายคางหลวงพ่อขายแล้วสวยเต็มร้อย แบงค์เอ้ยเนี่ยถ้าพระบ้านอาจจะสวยแบบนี้
จี๊ดจี๊ดเลย โห
วายข้างสวนขันหลวงพ่อคล้ายอะไรไหมเห็นเป็นวงเดือนไหม
โห
เห็นเส้นที่ขีดใต้แกะภาษาไหม
วอขีดนิยม ราคาครับอาจารย์ผิวน้ำมันกราด แบบนี้ผิวเดิมครับ
พระบ้านอ่ะจะสวยแบบนี้เลย
โอ้โห
นี่มีคนบอกวอขีดเดียวมาคือตรงหัววอแหวนเนี่ยมีขีด
อ๋อพี่สุพจน์บอกหลักหมื่น
วายข้างพอขายสามร้อยเป็นหมื่นอยู่แล้วครับ
อ่า ผิวเหมือน สองพันห้าร้อย พ่อเงินเลย สวยมากครับองค์นี้ราคา
โอ้เพื่อนๆ
อันดับหนึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชตลอดกาลครับหลวงพ่อคาย หลายหลายหมื่นเลยนะครับถ้าสวยขนาดนี้ไม่มีราคากลาง
ถูกต้อง
สนุกแน่เอา
แล้วต้องบอกว่าถ้าพระบ้านอาจจะสวยล้มแชมป์ได้ต้องพระบ้าน
พี่ไปได้จะก็คนลุกเลยสวยจริง
นี่ นายจะแม่บอกสวยจริงนะถ้าจะล้มแชมป์ได้เนี่ยต้องพระบ้าน
โอ้ยสวยจริง ที่ขนาดที่บอกราคาราคา
นี่เอาเหรียญนี้ให้ให้รักผมไปกันเลยกดหัวใจรัวๆไว้
กดหัวใจรัวๆครับ
กดหัวใจรัวๆไว้นี่โหแล้วสวยจริงเหรียญนี้สภาพแบบนี้ไม่เจอมานานนะเป็นหมื่นเนี่ยเป็นหมื่นเนี่ยยังหาสวยไม่ได้เลย
ใช่
ปีสองพันห้าร้อยพอขาย ก็ ก็ลองจากเหรียญสองขอบเหรียญละล้านอ่ะสองขอบเก้าแปดอ่ะ
ใช่
เออ
โห
เหรียญนี้
เอาเท่าไหร่ครับ
หกพันห้าร้อยบาท
ฮะ
หกพันห้า นี่อะไรแบบนี้ไม่ใช่พระบ้านเราแบ่งให้เขาไป
ปิดอกพันห้าร้อยพี่ผู้ตามมังกร โอ้โหหกสิบเจ็ดปีจะหาสวยกว่านี้คงยากพี่อามปิดไม่ทันพี่จิรศักดิ์ปิดไม่ทันพี่คงสอนปิดไม่ทันครับหกพันห้าร้อย
นี่ โอ้โหแล้วนี่สวยแบบเป็นไง
ปองอ้อยปองอ้อย อืม
โหแล้วบอกว่า ปู่เพิ่ม แล้วพระบ้านเนี่ยพระล้มแชมป์เนี่ยไอ้เจ้าแบงค์ต้องพระบ้าน และอันเนี้ยบล็อกคอมีเส้นที่เขาเรียกคอปาดนิยมอะรถดำดำดำแบบดำพี่บัวขาวอายอะ
โอ้พี่ หัวคีบอะหัวคีบโอ้สวยจริงอันนี้ ต่อเต็มโบ
โหสวยจัดอะเหรียญเนี้ย โอ้ย ทรมานใจแท้เจอเหรียญนี่
โอ้โห
โหถ้าป้องอ้อยบล็อกคอปาดสวยขนาดนี้
พิธีใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครปฐ
ที่สุด ปีหนึ่งแปดนี้พิธีใหญ่สุดครับ
ม โอ้ ราคาครับ
แล้วป้องอ้อยเบอร์หนึ่งประเทศไทยก็คือปู่เพิ่ม
อ่าใช่
โหแล้วแบบนี้เหรียญนี้เอาสามพันห้า
เอาสามพันห้า
ดำแบบสมบูรณ์จมูกไม่เปิดแบบนี้ผมไม่เคยเจอมานานแล้วนะ
เอาสามพันห้าร้อยบาทครับเหรียญนี้
นี่ปู
พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดสามพันห้า
ปูเขียวหลงบนเสกอาจารย์นำเสกเหรียญเนี้ย
ปิดสามพันห้าพี่พุทธมังกร
โอ้พี่เก็บพระแบบเนี้ยไม่เนี่ยผมสังเกตไหม
ใส่ถุง
เอาง่ายๆนะผมไม่ผมไม่แตะเหรียญเลยอ่ะผมจับขอบ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ผมจับขอบเหรียญตลอดเนี่ยผมไม่แตะสัมผัสเหรียญเลยอ่ะ จมูกไม่เปิดเลยพระสวยกับไม่สวยมันราคามันต่างกัน
ปิดกัน อีกเหรียญเท่าไหร่โอ้พี่พี่ปิดกันมาเพียบเลยไม่ทันนะครับพี่วินนิธิพี่กนาทีพี่ณัฐพงษ์แสงสำราญ
เหรียญนี้สร้างแค่พันเหรียญ
อืม สวย
นี่เหรียญนี้คือเหรียญปู่เพิ่มที่เหรียญละสองหมื่นกว่า นะครับ เนี่ยในอดีตเหรียญนี้แพงมากเห็นไหมลักษลักษณะของศิลปะเหรียญสวยงามเป็นเหรียญมะป่าชาวย้อมสร้างแค่พันเหรียญ
ใช่จำได้แม่นเลยเรื่อง
จำได้แม่นเลยไหมชาวย้อม
ก้อนมีตังค์
มีชาวย้อมกับโทเล
ใช่มีตังค์อยู่สองหมื่นซื้อไม่ได้
สองหมื่นซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้พี่ก่อนต่อเขาแล้วต่ออีกก็ไม่ยอมขายสามนัดก็ไม่ขายในเหรียญ
อ่านี่ เนี่ยเหรียญมะป่าชาวย้อมเนี่ยสร้างแค่พันเหรียญ
หายากจริง ราคาครับพาปา
แล้วนี่แบบว่าสวยเต็มร้อยอะผมบอกแบบพระพระบ้านอาจจะสวยแบบนี้
อืมบ้านนี้เก็บพระดีมากๆอ๋อ
พิมพ์คำว่าปิดรอเลยไม่ต้องประมูล
ไม่ต้องประมูลครับพี่
แต่ปิดให้ทันนะ ปู่เพิ่ม ผมบอกเลยนะพระพุทธวิถีนายกเพิ่ม ปู่เพิ่มนี่คือศักดิ์สิทธิ์มากแล้วชื่อของท่านเนี่ยนะแล้วพระของท่านเนี่ยคนที่จนจนใช้แล้วพลิกชีวิตร่ำรวย วัดจางบางแก้วเนี่ยปู่บุญมรณภาพในปีสองสี่เจ็ดแปดใช่ไหม
อืม
หลังจากนั้นก็ปู่เพิ่มยาวมาตลอด
โอ้โห
พระที่บวชตั้งแต่เป็นเนนอะ
อืม
แล้วก็นะไม่เคยอยู่ใช้ชีวิตฆราวาสอะศีลบริสุทธิ์เป็นเนนแล้วก็บวชเป็นพระแล้วก็มรณภาพ
คนสุดท้ายที่อยู่ตอนปู่บุญมรณภาพ
ใช่ โหเหรียญนี้อ้าวพิมพ์คำว่าปิดรอไว้เหรียญนี้
โอ้โห
เหรียญเนี้ยเอาแบบ อือหือ เหรียญเนี้ยนะเอาเจ็ดพันห้า เอาเจ็ดพันห้าเหรียญนี้
โอ้โห
แล้วสวยเต็มร้อย
ปิดเจ็ดพันห้าร้อยครับ
ใครที่เก็บพระเก็บแบบเนี้ย
โอ้โหพี่พี่อ้ำอ้ำปิดครับเจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่วินนี่ที่ไม่ทัน เอา จานเปิดหมื่นห้าแน่นอนฮะโอ้โห
แล้วราคาแบบคุณรู้ว่าที่อื่นเท่าไหร่อ่ะแล้วที่เนี่ยเราให้แบบนะฮะ คือถ้าเราซื้อได้ไม่แพงเราก็แบ่งได้ ถ้าเราซื้อแพงเราก็แบ่งแบบนี้ไม่ได้
อยากได้พ่อเงินวัดดอนราคาจับต้องได้บ้างครับ
โอ้โห เนี่ย พอเงินพอน้อยปู่เพิ่มนี่คือพระอมตะยอดนิยมของประเทศไทย เหรียญเหนียวเหรียญหนึ่งนะเหรียญเนี้ยผมจะบอกให้พ่อเต้าวัดเกาะวังไทรรุ่นแรก
โอ้ย สุดๆเลย
ถ้าเนี่ยเนี่ยคือหลานแท้ๆของหลวงพ่อแช่มตากล้อง
อ่าใช่พี่โหสุดๆเอาเนี่ย
นี่ ต้องบอกว่าท่านนั่งสมาธิตัวลอยติดเพดานคนเห็นนะ
โอ้โห
ดำไปจานตะกรุดใต้น้ำพ่ออุตมะยังต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์มาหา
ใช่ พอเตาเก่ง
คุณรู้ไหมครับว่าพ่อเต้าเนี่ยปิดตาปู่โต๊ะเนี่ยยังแลกพระพ่อเต้าไม่ได้ถ้าคุณไม่แลกคนนครวังไทร
อืม
ตำรวจเนี่ยจับไปเนี่ยเอาปืนเนี่ยนะ จ่อเขาบอกยิงกอกปากเลยนะ
อืม
สับแตกด้วยไม่เป็นไรเลย
อืม
เพื่อนผมอะชื่อทูนอะเป็นผู้คุมอยู่เรือนจำนครปฐมอะ
อืม
แขวนพ่อเต้าอะขับรถตัดหน้ารถตู้ตัวทะลุกระจกไปนั่งอยู่ในตักคนขับรถตู้อะ
อืม
ไม่ตาย
สุดจริงมีพอเตาวัดเกาะเนี่ย ของจริงครับพอเตาวัดเกาะวังไทร
เหรียญเนี้ยเอาไปใช้พุทธคุณได้เพราะว่าเหลือสภาพไม่สวยแล้วเอาห้าร้อย ห้าร้อยเหรียญเนี้ยนะถ้าเกิดว่าใครแขวนเหรียญเนี้ยนะแล้วคุณเสียชีวิตจากของมีคมหรืออุบัติเหตุผมช่วยค่าทำศพสองหมื่น
มีธงพัดโบกด้วย
โอ้ธงท่านนี่หยุดผลได้จริงหายาก
ปิดห้าร้อยสวัสดีพี่เต่าหนุ่มครับ
โอ้นี่พี่เต่า
อ่าพี่สายันไม่ทันพี่ปนดไม่ทันครับ
ผู้ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยจะรู้ดีว่าอะไรเนี่ยประสบการณ์จะเกิดกันอยู่ในวงในของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
มีอีกไหมครับพระดีราคาเบาๆจับต้องได้
นี่ โอ้โหองค์นี้นะ เอา คือคือคุณรู้ไหมว่าอะไรก่อน
ที่ไหนครับองค์นี้
นะ อ่ะ
ปูหลิว
โอ้โห สไตล์เนื้อแบบนี้นี่
ไม่ใช่อะพี่ สังฆราชชื่น
อะแจ๋วแหววใครเก่งจังเลย
พี่แบงค์อานนท์
นี่ฮะสมเด็จสังฆราชชื่นนะนะ กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ที่สร้างไพรีพินาศอ่ะ
อ
ที่สร้างกิ่งเจ็ดรอบอ่ะ
ืม โอ้โห สูตรวัดอะไรเนี่ย
สุวัดบวรสุวัดสุทัศน์
อ่าสูตรวัดสุทัศน์นาดุพี่ปีเตอร์
นี่คนที่ตอบสังฆราชชื่อนี้สุดยอดเอาองค์นี้ปิดให้ทันนะเอาสองพันห้า
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย สองพันห้าร้อย ครับ
อ่ะ อันนี้ผมเก็บเพราะผมใส่ไข่ปลานี่เป็นสมบัติผมเลยนะ เห็นไหมของบางอย่างอ่ะคนก็ไม่รู้นะ
อืม
ถามทำไมไม่รู้เพราะว่าของมีหมุนเวียนในวงการน้อย
ใครอยู่วันนี้โชคดีมาก อืม
อันเนี้ยวันเนี้ยนะ ยังไม่เล่น แต่ว่าพรุ่งนี้จะรอคนสระบุรีมาเฝ้า
อืม
พ่อย้อยอัมพวันนี่คือของท่านน่ะถ้าขึ้นชื่อว่าของพ่อย้อยอัมพวันคุณอย่าไปตีถูกนะ
สุด
หลากหลายหลายพันหลักหมื่นหลักแสนทั้งนั้นนะครับ
รอชมรอชมเหรียญพระเจ้าตากยังอยู่ไหมครับอาจารย์ เจ้าตาก
รุ่นไหนล่ะโอ้โหถ้าพระผมนี่ถามนี่
ของของใครของหนูของหนูขายไปแล้วถ้าของหนู
อ่าถ้าถามผมนี่ยากเลย
เยอะจริง สุดยอดของสุดยอดพระสระบุรีครับพี่สามารถ